เดโมแครตครับล่าสุดครับผมอยากจะบอกว่าท่าทีมันเริ่มเปลี่ยน หลังจากการที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหยิบคริปโตเคอเรนซีมาใช้ในการหาเสียงชอบคริปโตเลือกโดนัลด์ทรัมป์นะมันกลายเป็นอย่างนั้นไปเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยฝั่งไบเดนเองเนี่ยก็เริ่มเรียนรู้แล้วนะว่าเฮ้ยตัวเองอาจจะกลายเป็นผู้เสียเปรียบก็ได้นะเพราะว่าไม่ได้หยิบคริปโตเคอเรนซีมาหาเสียงนะครับล่าสุดครับเดโมแครตงานนี้เนี่ยเห็นไหมมีการยื่นเอกสารไปยังกลตสหรัฐให้ผ่อนปลนอะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องคริปโตนะอย่าเพิ่งไปโหดร้ายกับมันมากนะฮะนี่ฮะเป็นการสรุปของ bitcoin dot com บอกว่า Democrat increasingly นะตอนนี้กำลังตระหนักนะ realize Biden administrations นะครับ anachronistic stand นะครับจากไอการต่อต้าน Bitcoin เนี่ยจุดยืนที่ค่อนข้างจะต่อต้าน Bitcoin มาตลอดเนี่ยเริ่มเริ่มเรียนรู้แล้วนะว่ามันไม่เป็นผลดี แล้วกำลังจะทำให้ตัวเองเนี่ยแพ้การเลือกตั้งหรือเปล่าในวันในเดือน สิบเอ็ด ที่กำลังจะถึงนี้นะฮะ ก็น่าสนใจ หรือหลังจากนี้เราจะได้เห็นเดโมแครตเริ่มปรับท่าทีว่ากูกูก็ชอบคริปโตเหมือนกันไหม <laughs> กูก็เชียร์คริปโตเหมือนกันนะแล้วหลังจากนี้ก็จะมีแคมเปญอะไรออกมาจากฝั่งเดโมแครตเออก็น่าสนใจนะเพื่อนๆต้องคอยติดตามให้ดี